สวัสดีครับทุกคนวันนี้เอาเรื่องของการวิ่ง Tempo Run มาฝากทุกคนนะ เชื่อว่าหลายคนก็สงสัยคือเวลาเราคุยกันในช่อง YouTube เนี่ยเราก็จะไม่มีคนถามว่า ช่วยอธิบายศัพท์หน่อยว่ามันคืออะไร Tempo Run ก็ผมเชื่อว่าทุกคนก็คงเข้าใจแต่ว่าอยากจะฟังเคลียร์ว่า Tempo Run คืออะไร แล้วเอา Tempo Run มาวิ่งการซ้อมใน สิบ เค ต้องระยะเท่าไหร่ความหนักเท่าไหร่ Half Marathon เท่าไหร่ มาราธอนเท่าไหร่ กี่กิโลกันแน่ ยังไงกันแน่ ความเหนื่อยยังไงกันแน่ วันนี้รวบรวมและเรียบเรียงมาจากตำรานุ่นนี้แล้วก็มาสรุปให้ฟังกันอย่างนี้นะฮะ ก็คือการวิ่ง Tempo Run เนี่ย มันคือการวิ่งในความเหนื่อยที่แบบเหนื่อยชิบหายอ่ะแต่ว่าทนได้ ในระยะหนึ่งเป็น steady บางทีเขาก็แบ่งเป็นท่อนท่อนท่อนแล้วแต่วิธีเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนาะจุดประสงค์มันคือเพื่อพัฒนา lactate threshold ก็คือระดับที่ร่างกายสามารถเคลียร์กรดแลคติกได้นะซึ่งไอการซ้อม tempo run เนี่ย สำคัญมากๆ เคยสัมภาษณ์หลายคน เขาจะอาจจะไม่ได้วิ่ง interval นะในมาราธอน ไม่ได้เอา interval มาซ้อมในมาราธอนแต่เขาไม่เคยพลาดที่จะซ้อม tempo เลยนะซึ่งผมก็ชอบวิ่ง tempo มาก หลายคนก็ซ้อม tempo เพื่อความสบายใจเพื่อความแน่ใจว่าเออเราจะจบมาราธอนนะทีนี้เรามาดูว่าแล้ว สิบ เค เนี่ยเขาจะวิ่งกี่นาที สิบ เค ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ นาที ระยะทางก็จะประมาณ ห้าถึงแปด กิโลเมตรนะฮะความเร็วที่เราใช้ก็จะอาจจะช้ากว่า pace แข่งก็คือ pace สิบ เค เล็กน้อย หรือประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความพยายามสูงสุดความหมายคือเต็มร้อยเนี่ยเราจะวิ่งเต็มที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือบางคนเขาจะเอา pace สิบ เค มาวิ่งเลย เช่น สมมติเราจะวิ่ง pace หก ใน สิบ เค เราก็จะซ้อม tempo ด้วย pace หก ประมาณ ห้าถึงแปด กิโลเมตร แล้วแต่สัปดาห์นะฮะ ทีนี้มาถึงการแข่งระยะไกลขึ้นระยะฮาล์ฟมาราธอน เวลาที่ซ้อม tempo ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาที ถ้าเทียบเป็นระยะทางก็จะอยู่ประมาณ แปดถึงสิบสอง กิโลเมตร ก็เรียกได้ว่าเกินครึ่งเกินครึ่งของระยะทางการซ้อม tempo ความเร็วก็คือนั่นแหละครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือความเร็วใกล้เคียงกับ pace ฮาล์ฟมาราธอนหรืออาจจะเร็วกว่าเล็กน้อย ให้มันรู้สึกหนักแต่ว่าหนักอะเหนื่อยแต่ว่ายังพอพูดได้นะพอทนได้นะ ทีนี้มาราธอนล่ะ มาราธอนเนี่ยจะใช้ ซ้อม tempo run อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงเก้าสิบ นาทีนะถ้าระยะทางก็ สิบสองถึงสิบหก บางคนก็จะไปถึง สิบแปด หรือเอาฮาล์ฟมาราธอน สนามฮาล์ฟมาราธอนมาซ้อมเป็น tempo สำหรับมาราธอนเลยก็มี ความเร็วก็คือใกล้เคียงกับ pace มาราธอนเป้าหมายก็คือ ถ้าสมมติเราวิ่งมาราธอน pace หกนะการซ้อม tempo สิบสองถึงสิบหก เค เนี่ยเราก็อาจจะวิ่ง pace หก หรืออาจจะเร็วกว่าเล็กน้อยนะฮะแล้วแต่สภาพร่างกายแล้วแต่ช่วงเวลาด้วย หมายเหตุเรื่องความสำคัญของ tempo นะทุกครั้งก่อนวิ่ง tempo เราควรจะแยก session เป็น warm up สิบถึงสิบห้า นาทีก่อนนะแล้วแน่นอนปิดท้ายด้วย cool down สิบถึงสิบห้า นาทีนะเพื่อคลายกรดแลคติกนะฮะแล้วก็ปรับระยะตามช่วงเวลาช่วง phase ของการซ้อมนะถ้าเกิด tempo เป็น long tempo นานไปอาจจะมีแบบแบ่งซอยได้เช่น สาม กิโลพัก สอง นาทีระหว่างเซตนะเอาแบบที่เหมาะสมกับร่างกายกับช่วงเวลานั้นที่เราฟิตนะดูที่ร่างกายเรานะครับโอเคทีนี้มาถึงแผนนะแผนการซ้อมนะยกตัวอย่างสักสามแผนแล้วกันนะฮะแผนการซ้อมวิ่ง tempo มันก็จะมีแบบ classic tempo นะหรือมาราธอน tempo ที่จะเอา pace มาราธอนมาวิ่งเลยหรือ tempo interval โอเคเราไปที่ classic tempo นะฮะเป้าหมายคือเพิ่มความเร็วแล้วก็คง pace ได้โดยที่ร่างกายยังทนกับกรดแลคติกนะจะมีอยู่ ห้า สัปดาห์จะซ้อมสัปดาห์ที่ หนึ่ง สัปดาห์ที่ สาม แล้วก็สัปดาห์ที่ห้าเนาะสัปดาห์ที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นการวิ่ง สองกิโลสี่เซตนะสองกิโลพัก jog หนึ่งนาทีสองกิโลพัก jog หนึ่งนาทีโดยที่ใช้ความเร็ว pace tempo นะก็คือ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเร็วสูงสุดของเรา สัปดาห์ที่สามเนี่ยจะเป็นสามเซตคูณสามกิโลก็จะเพิ่มกิโลขึ้นมาละก็ในวิ่งใน pace tempo แล้วก็พัก jog เก้าสิบ วิระหว่างเซตนะฮะสัปดาห์ที่ห้าก็จะเป็นการวิ่งต่อเนื่องเลยก็คือ หก เค ที่ pace tempo นะก็ pace เนี่ยอาจจะเป็น pace เร็วกว่ามาราธอนเป้าหมายสัก สิบห้าถึงสามสิบ วินาทีนะต่อกิโลเมตรนี่คือแบบ classic tempo แบบที่สองเนี่ยมาราธอน tempo ก็คือเป้าหมายคือฝึกการรักษา pace ในระยะทางที่ยาวขึ้นนะจะเป็นการซ้อมสัปดาห์ที่สอง สัปดาห์ที่สี่ และสัปดาห์ที่หก สัปดาห์ที่สองเนี่ยวิ่งแปดกิโลนะฮะใน pace มาราธอนสัปดาห์ที่สี่วิ่งสิบสองกิโลแล้วก็สัปดาห์ที่หกวิ่งสิบหกกิโลนะฮะก็วิ่งใน M pace อย่างเดียวเลยเป้าหมายในการวิ่งก็คือเพื่อรักษา pace มาราธอนชินกับ pace นั้นนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ง่ายในการซ้อมหน่อยนะก็คือมั่นใจว่าสมมติเราวิ่ง pace ห้าสี่ศูนย์ในมาราธอนเราก็เนี่ยรักษา pace ไปเลยสัปดาห์ที่สองวิ่ง แปด เค วิ่ง สิบสอง เค วิ่ง สิบหก เค ไปเรื่อยๆเราก็จะรู้แล้วว่าเราวิ่งได้ไหมนะถ้าเราวิ่งโดยแบบยังโอเคยังสบายอยู่ยังทนได้อยู่แปลว่าในมาราธอนเราก็มีโอกาสที่จะวิ่งได้นะฮะทีนี้มาถึงประเภทที่สาม Tempo Interval นะก็จะเป็นการวิ่งผสมผสานระหว่างวิ่ง Pace Tempo กับการพักฟื้นแบบ Active นะ Active Recovery เพื่อจำลองสถานการณ์ในการแข่ง ก็จะเป็นสัปดาห์ที่สอง สัปดาห์ที่สี่ สัปดาห์ที่หกนะสัปดาห์ที่สองเนี่ยจะวิ่ง หนึ่งจุดห้า เค ใน Pace Tempo แล้วพัก jog สี่ร้อย เมตร สังเกตว่ามันจะคล้ายๆพวก Fartlek อะไรประมาณนี้ แต่อันนี้มันคือ tempo interval เนาะ หนึ่งจุดห้า กิโลใน pace tempo พัก jog สี่ร้อย แล้วก็ทำแบบนี้ ห้า เซต สัปดาห์ที่ สี่ สาม กิโลนะ pace tempo พัก jog แปดร้อย เมตร ทำแบบนี้ สาม เซต สัปดาห์ที่ หก ห้า กิโลนะฮะ สอง เซต พัก jog หนึ่ง กิโลนะฮะ ผมว่าอันเนี้ยก็เป็นไอเดียที่เอาไปใช้ได้ ก็คล้ายๆ fartlek แต่มันผสมผสานก็คือเป็นระยะทางที่ยาวหน่อย แล้วก็พักเป็นเซตเซตเพื่อให้ร่างกายมันฝึกความฝึกความทนของร่างกาย บางคนเขาก็จะใช้แบบนี้แหละ เพื่อให้ร่างกายมันไม่เหนื่อยล้าเกินไป เพื่อค่อยๆ ปรับตัว พอสัปดาห์ท้ายๆเราก็จะวิ่งต่อเนื่องได้ยาวมากขึ้น Pace Tempo ที่ใช้ก็จะอาจจะเร็วกว่า Pace Marathon ประมาณ สิบห้า วิต่อกิโลนะฮะ นั่นคือ Tempo Run นะ ก็คือเคยสัมภาษณ์หลายคนมาก็เขาจะใช้สูตรเนี้ยมีปรับเปลี่ยนอะไรเล็กน้อยนะ แต่หลักๆก็คือ Pace Tempo ก็คือความเหนื่อยก็คือ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางคนเขาก็จะเอา Half Marathon นี่แหละมาวิ่ง Tempo แต่บางคนก็บางสูตรก็ใช้ Marathon Pace เนี่ยแหละ M Pace เนี่ยแหละมาวิ่ง Tempo นะแล้วก็ระยะทางก็ปรับตามสภาพร่างกายแล้วก็ปรับตาม phase ของตารางซ้อมเรานั่นเองนะฮะก็หวังว่า Tempo Run น่าจะเป็นหลายคนก็ชอบนะแล้วคิดว่าน่าจะเป็นการวิ่งที่สนุกแล้วผมว่าสนุกแล้วก็ปลอดภัย ผมว่าปลอดภัยกว่า Interval นะแล้วก็บางที Interval มันก็เสี่ยงเจ็บนะแล้วก็เราก็ไม่ได้ need วี โอ ทู max หรือความเร็วอะไรขนาดนั้นนะการการวิ่ง tempo ก็ค่อนข้างจะ safe safe หน่อยนะฮะผมคิดว่านะเออโอเค นี่ก็คือวิ่ง tempo run นะฮะก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์บ้าง ลองไปดูในคลิป Runner Journey สัมภาษณ์โค้ชเดียว สัมภาษณ์หลายๆคนไว้นะสัมภาษณ์ดรแว็กสัมภาษณ์โอ้หลายคนลอง search ดูก็ได้นะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะฮะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ขอบคุณครับ